ใครทำ มันเป็นอุบัติเหตุ ตามข้ามา ท่านชายฉิงลู่ ท่านจะทำอะไร ปล่อยมือข้าเถอะ มันดูไม่ดี น้องชาย เจ้ารู้ไหมว่าห้องยาของจวนเหลืองอยู่ที่ไหน อ๊ะ ท่านชาย มันค่อนข้างจะไกลจากตรงนี้ โปรดให้ข้าเป็นคนนำทาง ท่านชายฉิงลู่ แค่มาเดินเล่น เจ้าไปได้แล้ว เอ่อ คือ พ่ะย่ะค่ะท่านหญิง ท่านไม่จำเป็นที่จะต้องทำแบบนี้ มันแค่แผลเล็กๆ อืม ถ้าท่านไม่อยากจะเห็นบาดแผล ท่านปล่อยข้าก่อน ข้าจะจัดการมันเอง ท่านชายฉิงลู่เป็นอะไรไป ทำไมอยู่ดี ๆ ถึงได้โมโห ขอบคุณท่านชาย บาดแผลถูกพันอย่างดี ท่านได้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้เพื่อทำสิ่งเหล่านี้ใช่ไหม แต่ทำไมคนแปลกหน้าถึงได้ปฏิบัติกับข้าเช่นนี้ มันดูดีขึ้นแล้ว ในฐานะที่เป็นผู้หญิงท่านไม่ควรทำร้ายตัวเอง อืม ข้าอยู่ที่จวนท่านมาหลายวันแล้ว ข้าได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับแม่นางแล้ว ข้าต้องขอตัวก่อน เข้าใจแล้ว งั้นข้าจะไปส่งท่าน ข้าไม่จำเป็น สักวันเราจะได้พบกันอีก แต่เมื่อเราเจอกันอีกในครั้งต่อไป ข้าหวังว่าท่านจะไม่ได้รับบาดเจ็บอีก สุดท้ายข้าก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร และไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้พบกันอีก เราไม่ควรพบกันอีกครั้ง หยุด นายท่านต้องการที่จะพูดคุยกับพวกเจ้า ข้าน้อยรับคำสั่งนายท่าน ตั้งใจทำงานให้ดี อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสำคัญแล้ว